วันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิสิตวามวานิช ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช และรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียรกุล หัวหน้าสาขาวิชาระบบการหายใจและวัณโรค ภาควิชาอายุรศาสตร์ ร่วมแถลงข่าวผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครออกจากโรงพยาบาลศิริราช ณ หอประชุมราชแพทยาลัยโรงพยาบาลศิริราช ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลศิริราช ด้วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 และขณะนี้อาการดีขึ้นจนสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ คณะแพทย์จึงอนุญาตให้กลับไปพักฟื้นที่บ้าน